สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาดามออนที่ดินสวยนะคะ วันนี้พามาอยู่ที่อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีค่ะ ที่นี่เรามีที่ดินแบ่งขายนะคะ สวยๆสวยมากๆนะคะ พร้อมมากๆโครงการนี้นะคะ ของเรามีทั้งหมด แปด แปลงค่ะ และวันนี้นะคะออนขอ present แปลง แปด นะคะ เป็นแปลงสุดท้ายของเรานะคะ แปลงนี้นะคะเนื้อที่ประมาณ สาม ไร่นะคะ ด้านหน้าแปลงนะคะจะเป็นบ่อค่ะ เนี่ยค่ะบ่อบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ลมเย็นมาก ข้างหลังก็ติดท้องทุ่งนา ข้างๆก็ติดท้องทุ่งนา ใครนะคะกำลังมองหาที่ดินนะคะสำหรับปลูกบ้านพลาดไม่ได้เลยนะคะ กับแปลงนี้นะคะ ราคาต่อตารางวาเบาๆค่ะ หกพันห้าร้อย บาทต่อตารางวาเท่านั้นนะคะ เพราะว่าที่ดิน ของเรานะคะ ถมแล้วนะคะ ถนนคอนกรีตหน้าแปลงใหญ่ๆเลยนะคะ พร้อมกันนั้นนะคะ ไฟฟ้าประปานะคะ เราลงให้หมดพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง นอกจากนั้นนะคะ เงื่อนไขราคาตรงนี้นะคะ ผ่อนได้ด้วยค่ะ ฟรีดอกเบี้ยไปเลยค่ะ ใครสนใจนะคะก็ติดต่อออนเข้ามาเลยค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า ห้า ห้า หก สาม ขอบคุณค่ะ